ปิด ulti แล้วผมขอไปด้วยไปไม่ได้ นี่นะครับ โอ้โห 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 เขาล่อยันป้อมเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ ไบจานเปิด ulti แล้วเซริก้าขึ้นไปครับผม ออมตั้งป้อมยิงแล้วจังหวะนี้ ยิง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 โอ้ยิง ยิงไม่ยั้งครับทุกคน ไปส่ง นี่ไง Surprise motherfucker โอ้โห ตัวใหม่ไปโคตรโหดอ่ะ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเทนสายคินะครับผม ซึ่ง มัน <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเทนมันเป็นแท้งนะครับ โรมมิ่งเน้นถึกนะครับผม แต่ ผมจะเอาไปเล่นสายคีนะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับ คนที่เจอเกมนี้นะ ก็ผมจะมาเหมือนเกรียนอะไรไม่รู้ แต่มันก็น่าจะได้อยู่ คือขอโทษทุกคนนะครับ ที่เจอในเกมนี้นะครับผม ขอโทษ โทษมากๆนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราไป รับชมในเกมกันเลยครับ ก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ คนที่เจอในเกมนี้นะ เดี๋ยว ออกเลยแล้วกันนะ เราได้เป็นตำแหน่ง support นะครับ แต่ดู set item ดู set item แล้วสิ โอ้โห ขอโทษจริงๆนะครับทุกคน จะมาทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงนะ เมื่อแท้งไม่ต้องการเป็นกระสอบทรายอีกต่อไป ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวขอเปิดเสียงเกมด้วย เฮ้ย ไบจานสวัสดีครับ เฮ้ย ดูดิทุกคน ดูแบบรอบๆแมปมันก็จะมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งนะครับ เฮ้ <laughs> เฮ้ย เหมือนแรดมานะครับทุกคน แรดจะมา เกือบตุยนะฮะ เฮ้ย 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 <laughs> ขอเลือดนะครับ ขอเลือด โอ้โห เป็นลม คือผมไม่เก่งโลมมากๆเลยนะ เอาจริงๆ ผมจะมายืนเลนดาร์กนะครับผม จะได้มีคนที่โลมดีกว่าผมนะ แต่มันไม่ทันละ แพนด้าเขาจะไปออฟนะครับ ยอมกลมม นี่ไง เอ้ย มันโดดเลือดด้วยใช่ปะ โอ้ไม่ตายเหรอ โอ้ นิดเดียวเอง เดี๋ยวถ้าเรามีของอะไรนะ <laughs> เราจะตายนะครับ โอ้โห ไม่รอดจริง โอ้โห มูราดหนีโคตรเก่งฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยข้างบนนะครับ โป๊ะ ไม่ตายว่ะ นี่ไง เอ้ย ยอนมันเดินตามทุกคน เอ้ย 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 <laughs> ฟิกเกอร์ ulti โอ้โห เอ้ย ulti flicker ติ ไปดิเข้ามา เข้ามาเลย โอ้ย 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 โอ้ บางเป็นขี้เลยทุกคน จังหวะนี้นะครับ เฮ้ย flicker เข้าป้อม โอ้ ย่ำกำหม่อมเรียบร้อยฮะ สุดยอด โอ้โห เฮียเตะเราแบบ ไอสตาร์บินตกทุกคน ถอยเลย ถอยเลยเพื่อน เหมือนมีคนเปิดติ เว้นมาชนแล้ว รถระบู เฮ้ย ไม่ตายอะ มันกดกลับทันนะครับ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อน ฮิว ฮิว แรดมันน่าจะมีฟิกแล้ว โอ้ สวยครับ <laughs> 1 2 1 ไปส่ง นี่ไง Surprise motherfucker โอ้โห ตัวใหม่ไปโคตรโหดอ่ะ จึ๊ก เอามันขี่รถหนี เอ้า ทำไมเราขึ้นไม่ได้ ไปแล้ว ไปไกลแล้ว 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 อ๋อ อเลน อุ้ย เพื่อน โอ้ เพื่อน เราก็อยู่กับอเลน เราไม่ได้ไปโฟกัสใครเลยเมื่อกี้ มันกลับไป ไอ้เหี้ยดันติดกำแพงเป็นไงล่ะ เซริก้าไบจาน สวยครับ ยอนเนี่ยยอนยิงเรา วันนี้ไบจานเปิด ulti เข้าไปหายอนแล้วยิงโอ้ตายเลย วันนี้กำลังฟัดกับอันเลนอยู่นะครับ แล้วก็มีมูลาดมาช่วยแล้วเซริก้าได้ตายไป นี้ไบจานกับ มูลาดกำลังสู้ แล้วเหมือนไบจานจะไม่ไหวก็เลยถอยมาก่อนนะครับผม นี่ครับเทนฟิกเรียบร้อย <laughs> ตายเลยเว้ย ไบจานเปิด ulti แล้วเซริก้าขึ้นไปครับผม ออมตั้งป้อมยิงแล้วจังหวะนี้ยิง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 โอ้ยิง ยิงไม่ยั้งครับทุกคน เปิด ulti แล้วผมขอไปด้วยเอาไปไม่ได้ นี่นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เขาล่อยันป้อมเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ เอ้าทำไมยืนนิ่งไปละ เรียบร้อยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ชนะนะครับผมไม่คิดว่าจะชนะด้วยนะ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม จะพาไปดูไอเทมสักนิดนึง <laughs> ทุกคนเล่นโคตรโหดเลยนะครับ คือแบกให้ผมชนะได้ก็สุดยอดละ โอเคอันนี้นะครับก็คือไอเทม แล้วก็ พลังแฝง rune ทั้งหมดนะครับไอเทมเป็น flicker นะครับผม spell เป็น flicker โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมถ้า ใครอยากสนับสนุนก็ donate ข้างใต้คลิปนะครับผม ค่าขนมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ใครอยากให้ทำอะไรก็บอกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ